สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Fit at Home by Phillip Wain ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเน้นหน้าท้องล้วนๆค่ะ ทั้งท้องบนนะคะ ท้องกลางแล้วก็ท้องล่างค่ะ ทำไปพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะทำอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ นอนหงายนะคะ เอามือรองศีรษะไว้ เกร็งหน้าท้อง Imprint spine ไว้นะคะ เราจะทำทุกท่าทั้งหมด แปด ครั้งต่อเนื่องนะคะ พร้อมหายใจเข้าค่ะ หายใจออก curl ขึ้นมาช้าๆค่ะ แล้ว สอง ท่านี้นะคะจะได้ท้องบนค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด จากนั้นนะคะ ยกขาข้างขวาขึ้นมาค่ะ แล้วไปเลย หนึ่ง แล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอียงไปทางขวาค่ะ หนึ่ง สำหรับท่านี้จะได้ท้องด้านข้างนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จากนั้นยืดขาตรงค่ะ แล้วกดเท้าลงโฮไว้ ได้ท้องล่างค่ะ ยกหัวขึ้นมานะคะ นับหนึ่งค่ะ เกร็งหน้าท้อง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พักค่ะ หายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ยกขาซ้ายขึ้นมาค่ะ แล้ว curl up หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด twist ตัวไปด้านข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ยืดขาตรงนะคะ กดขาลงค่ะ ชี้ไป ท้องล่างนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด งอเข่าพักค่ะ จากตรงนี้นะคะ เกร็งหน้าท้องแล้วยกขาสองข้างขึ้นไปบนเพดานค่ะ ใครไม่ไหวงอเข่านะคะ ยกหัวขึ้นมาค่ะ จับขาข้างขวาดึง หนึ่ง แล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ขายืดตรงค่ะ มือ support ศีรษะอันสุดท้ายค่ะ นอนลง หายใจเข้า หายใจออก curl up ขึ้นมา หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด แปด ค้างไว้ แล้วลงค่ะ กอดเข่าแน่นๆเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ที่ได้เล่นท้องไปเยอะๆเนี่ยค่ะ บางทีมันจะทำให้เราปวดหลังนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนนะคะที่ปวดหลังหรือว่าปวดคอนะคะ พยายามลดจำนวนลงค่ะ แล้วก็ค่อยๆทำช้าๆค่ะ ไม่ต้องทำเร็วมากนะคะ ใครยืดขาตรงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ งอเข่าไปก่อนนะคะ ให้ได้ target muscle ก็คือท้องของเราก่อนเป็นอันดับแรกค่ะ Stay home, stay safe, stay healthy ไปกับ Phillip Wain นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ